สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปชม พันไม้ประจำจังหวัดนะครับ ว่ามีต้นอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง ว่าในแต่ละจังหวัดนะครับ อยู่ในสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นี่เลยว่ามีจังหวัดอะไรมั่งนะครับ นี่ เราพาไปชม นี่คือแผนที่ของประเทศไทยนะครับ ว่ามีอะไรมั่งที่ไหนนะครับ นี่คือแผนที่ประเทศไทยนะครับ แต่ละจังหวัดอยู่ตรงไหนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะยาวเกินไป เราก็จะตัดตอนให้ท่านชมเฉพาะนะครับ เฉพาะที่นะครับ อาจจะไม่ได้ชมทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราก็จะถ่ายตรงนี้ให้ชมนะครับ ไปก่อนมันคร่าวๆก่อนว่าสวนนี้มันอลังการสวยงามแค่ไหน ถึงจะไปถ่ายพันไม้ประจำถิ่นหรือประจำจังหวัดให้ท่านชมนะครับ จะถ่ายรอบๆภายในสวนให้ชมก่อนนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน เราก็จะพาเดินพาชมอีกทีนะครับ จะแบ่งเป็นตอนๆนะครับ เป็น EP หรือตอนๆ เอิ้นบ่เป็นเนาะพี่น้อง สิถ่ายให้เป็นช่วงเป็นตอนเอา นี่ จะถ่ายให้ชมเป็นตอน ต้นไม้ใหญ่อลังการขนาดนี้ ตรงนี้คือต้นอะไรนะครับ จะพามาชม ทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่คือต้นไทรนะครับ ต้นไทรสูงใหญ่ไพศาล กว้างใหญ่ไพศาล ต้นไทรนะครับ นี่ ต้นไทร ทางอยู่หน้าสวนที่เราจะเข้าไปชม ต้นไม้ประจำจังหวัด ก็อยู่มีต้นไม้หลากหลายชนิดอยู่ในสวนแห่งนี้นะครับ คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ มาเที่ยวมาชมถีบจักรยานออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกาย นะครับ ออกกำลังกายกันนะครับ ในสวนแห่งนี้ จะสวยงาม อันนี้คือ ท่านเข้ามาแล้วก็ นั่งจนเพลินแล้วครับ นั่งจนเพลินเลย สวน ก็จะมีน้ำมีอะไรมีริมน้ำมีสระน้ำบ่อน้ำให้นั่ง คุยกันได้ เป็นครอบครัวมาเที่ยวมาชมนะครับ สวยๆงามในสวนแห่งนี้นะครับ เขาก็จะมีแผนที่ให้ไปนะครับว่า สวนป่ารักน้ำสวนไผ่สวนหม่อนนะครับ สวนนาข้าวอะไรเงี้ยจะมีนะครับ เพื่อนๆเข้าไปเที่ยวไปชมได้ เพราะว่าสวนนี้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หรือพระพันปีนะครับ เป็นสวนสวยๆ สวยงามมาก นะครับร่มรื่น เที่ยวมาชม ต้นไม้หลากสี สวยๆ วันนี้พามาชมมาเที่ยว ต้นไม้นะครับ ชมมาเที่ยวต้นไม้ ในสวนนะครับในสวน นี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวยงามร่มรื่นชื่นชมนะครับ ต้นไม้สวยๆ <coughs> หาชมได้ที่สวนแห่งนี้นะครับสวยงาม พามาชมสวนครับ วันนี้ชมสวน อันนี้คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินในชม ไปชมว่าต้นไม้ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดมีต้นอะไรมั่งนะครับ คอยติดตามตอนต่อไปละครับ ตอนนี้ก็ยาวเกินไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ